รีไฟแนนซ์คืออะไร มีประโยชน์ยังไงกับคนที่กำลังผ่อนบ้านอยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันอย่างละเอียดเลยครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ Guru Talk คุยทุกเรื่องที่คุณควรรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะครับ หัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจและผมคิดว่ามีประโยชน์มากๆเลยครับ เกี่ยวกับว่ารีไฟแนนซ์คืออะไร มีประโยชน์อย่างไรบ้างกับคนที่กำลังผ่อนบ้านอยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในทุกๆ หัวข้อที่คุณควรรู้เกี่ยวกับรีไฟแนนซ์ครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องการรีไฟแนนซ์เนี่ย ผมขออธิบายลักษณะการคิดดอกเบี้ยของสินเชื่อที่อยู่อาศัยที่เราไปขอกู้ธนาคารมาให้ทุกๆ คนได้ดูก่อนนะครับว่าโดยปกติแล้วธนาคารมีวิธีคิดดอกเบี้ยในสัญญาอย่างไรบ้างนะครับ โดยปกติแล้วนะครับธนาคารพาณิชย์แต่ละแห่งนะฮะจะมีวิธีคิดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็น 2 ลักษณะใหญ่ๆด้วยกันครับ คือ 1 คือคิดแบบคงที่หรือที่เรียกว่า fixed rate ครับ แบบที่ 2 คือแบบลอยตัว หรือที่เรียกว่า floating rate ครับดอกเบี้ยเงินกู้แบบคงที่หรือ fixed rate นะครับจะหมายความว่าธนาคารจะคิดอัตราดอกเบี้ยตามที่ตกลงกับเราไว้หน้าสัญญานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ธนาคารตกลงให้เรากู้สินเชื่อที่อยู่อาศัยในอัตราดอกเบี้ยคงที่ fixed rate 3%ต่อปี หมายความว่าธนาคารจะสามารถคิดดอกเบี้ยเราได้แค่ 3%เท่านั้นครับ ไม่มีสิทธิ์คิดมากกว่านี้ ดังนั้นการคิดดอกเบี้ยแบบ fixed rate เนี่ยจะทำให้เราสามารถคาดการณ์และกำหนดดอกเบี้ยแบบตายตัวได้เลยครับ แบบที่ 2 ครับ อัตราดอกเบี้ยลอยตัวหรือ floating rate ครับ อัตราดอกเบี้ยแบบลอยตัวนะครับจะหมายความว่าดอกเบี้ยที่เราไปกู้สินเชื่อที่อยู่อาศัยมาเนี่ยจะแปรเปลี่ยนตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนด หรือตามธนาคารนั้นๆกำหนดครับ โดยดอกเบี้ยต่างๆนะครับจะออกมาเป็นงวดงวดงวดแล้วแต่นโยบายของแต่ละช่วงนั้นๆนะครับ โดยดอกเบี้ยแบบ floating rate หรือลอยตัวเนี่ยจะอ้างอิงตามค่า MRR MLR และ MOR นะครับ ซึ่งค่าทั้ง 3 ตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปอธิบายอย่างละเอียดในคลิปอีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้ไปแล้วนะครับว่าการคิดอัตราดอกเบี้ยของสินเชื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยจะมี 2 แบบใหญ่ๆใช่ไหมฮะ คือ 1 fixed rate คงที่กับ 2 floating rate คือลอยตัว โดยปกติแล้วนะครับเวลาเราไปกู้สินเชื่อที่อยู่อาศัยธนาคารพาณิชย์ส่วนมากนะครับจะกำหนดอัตราดอกเบี้ยคงที่แค่ 3 ปีแรกเท่านั้นเองครับ คือใน 3 ปีแรกเนี่ยเขาจะบอกเลยโอเค ฉันจะให้ดอกเบี้ยคุณเท่านี้ เช่น 3% 4% 5%ว่ากันไป แต่หลังจากปีที่ 3 เป็นต้นไปเนี่ยครับธนาคารส่วนมากจะคิดอัตราดอกเบี้ยแบบลอยตัวนะฮะแล้วการรีไฟแนนซ์เกี่ยวข้องยังไงกับการที่เรากำลังผ่อนบ้านอยู่ล่ะสงสัยไหมครับ อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าการผ่อนชำระดอกเบี้ยบ้านเนี่ยโดยปกติแล้วอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยจะคงที่ 3 ปีแรกเท่านั้นเองครับพูดง่ายๆว่ามันจะถูกแค่ในช่วง 3 ปีแรก หลังจากปีที่3เนี่ยมันจะลอยตัวขึ้นไปครับ ซึ่งค่าเฉลี่ยโดยปกติส่วนมากเนี่ยมันจะอยู่ที่ 6-7% ซึ่งช่วงแรกๆ สมมุติเราผ่อนธนาคารอยู่ในอัตราดอกเบี้ยแค่ 3% และพอมันขึ้นมาเป็น 6% หมายความว่าเราต้องจ่ายอัตราดอกเบี้ยแพงขึ้นถึง 2 เท่าหรือ 100% เลยนะครับดังนั้นการรีไฟแนนซ์เนี่ยจึงมีขึ้นเพื่อประหยัดดอกเบี้ยในการผ่อนชำระหนี้ของเรานั่นเองครับก่อนเราจะไปส่วนอื่นนะครับเรามาดูความหมายและนิยามของคำว่ารีไฟแนนซ์กันก่อนนะครับรีไฟแนนซ์นะครับหมายความว่าการไปยื่นขอสินเชื่อก้อนใหม่จากธนาคารนะครับไม่ว่าเราจะไปยื่นขอจากธนาคารเดิมที่เราผ่อนอยู่แล้วหรือธนาคารใหม่ที่เราอยากจะเปลี่ยนก็ได้นะนั่นหมายความว่าเป็นการเปลี่ยนหนี้ก้อนเดิมก้อนแรกนะครับมากลายเป็นหนี้ก้อนใหม่ทั้งก้อนเลยฮะแต่ที่พิเศษกว่านั้นนะครับการรีไฟแนนซ์เนี่ยสามารถทำให้เรากำหนดกลยุทธ์และวิธีการในการผ่อนชำระสินเชื่อได้ด้วยครับจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูครับในเคสแรกนะครับเราอยากจะผ่อนชำระให้หนี้ของเราเนี่ยหมดเร็วขึ้นในกรณีนี้เราอาจจะต้องเลือกผ่อนชำระในระยะเวลาที่สั้นลงครับและจำนวนเงินผ่อนส่งต่อเดือนที่มากขึ้นยกตัวอย่างเช่นจากเดิมของเราเนี่ยยอดสินเชื่อทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่2ล้านบาทเราผ่อนชำระ30ปีและผ่อนชำระเดือนละ 14,000 บาทใช่ไหมครับในกรณีการรีไฟแนนซ์แบบนี้เราสามารถกำหนดให้สินเชื่อก้อนใหม่ของเราเนี่ยมีระยะเวลาในการผ่อนชำระสั้นลงได้ครับเช่นสัญญาชุดก่อน30ใช่ไหมครับสัญญาชุดนี้เราบอกว่าโอเคฉันขอผ่อนแค่20ปีให้มันสั้นลงมานิดนึงเพราะฉะนั้นการที่เราลดระยะเวลาการผ่อนชำระมันเนี่ยมันจะทำให้ยอดผ่อนชำระต่อเดือนของเราสูงขึ้นครับเช่นก่อนหน้านี้เราผ่อนชำระเดือนละ 14,000 บาทใช่ไหมครับในสัญญาฉบับใหม่เนี่ยเราอาจจะต้องชำระถึง 18,000 บาทอันนี้เป็นตัวเลขสมมุตินะครับดังนั้นแล้วการผ่อนชำระที่มากขึ้นและระยะเวลาที่ลดลงเนี่ยมันจะเป็นการบังคับให้หนี้ของเราหมดเร็วขึ้นได้ครับหรือกรณีที่2นะครับเราอยากจะผ่อนชำระต่อเดือนให้น้อยลงในกรณีนี้นะครับสมมุติว่าเราผ่อนธนาคารมาแล้ว3ปีนะครับจากยอดหนี้ของเราจะเป็น2ล้านถูกไหมเราผ่อนมา3ปีส่งทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยสมมุติว่าตอนนี้ต้นเหลือ1.8 ล้านและใน3ปีที่เราผ่อนมาเนี่ยในกรณีนี้นะครับเราอาจยื่นขอรีไฟแนนซ์ในยอดหนี้คงเหลือแค่1.8 ล้านได้นะครับและยืดระยะเวลาการกู้ให้กลายไปเป็น30ปีใหม่ได้ดังนั้นแล้วเนี่ยค่าผ่อนชำระต่อเดือนมันก็ต้องลดลงจากยอดหนี้2ล้านคือหนี้ก้อนแรกใช่ไหมครับและนี่ก็เป็นวิธีที่ทำให้ยอดผ่อนชำระต่อเดือนของเราลดลงครับแต่การที่จะทำกรณีนี้ได้ต้องดูนะครับว่าเกณฑ์อายุของเรานั้นเกินจากที่ธนาคารกำหนดหรือเปล่าเพราะในบางกรณีธนาคารจะกำหนดนะครับว่าอายุของผู้กู้เมื่อรวมระยะเวลาผ่อนชำระแล้วต้องไม่เกิน60ปีนะฮะต้องดูเงื่อนไขและรายละเอียดของแต่ละธนาคารด้วยนะฮะเห็นไหมครับว่าทั้ง2กรณีนะฮะการรีไฟแนนซ์สามารถทำให้เรากำหนดกลยุทธ์และแผนการในการผ่อนบ้านได้ครับไม่ว่าเราจะอยากผ่อนให้หมดเร็วขึ้นนะครับหรือเราอยากจะให้ยอดผ่อนชำระต่อเดือนน้อยลงการรีไฟแนนซ์สามารถมาช่วยเราได้ครับดังนั้นแล้วเนี่ยการรีไฟแนนซ์จึงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่คนกำลังกู้สินเชื่อบ้านหรือคนที่กำลังผ่อนบ้านอยู่เนี่ยควรที่จะศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ใช้ประโยชน์จากมันให้เต็มที่ครับการรีไฟแนนซ์มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างการรีไฟแนนซ์เนี่ยเหมือนกับการที่เราไปยื่นขอสินเชื่อใหม่กับทางธนาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารเดิมหรือธนาคารใหม่ที่เราสนใจก็แล้วแต่ดังนั้นเนี่ยการรีไฟแนนซ์จึงมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการครับจะมีค่าใช้จ่ายในส่วนไหนบ้างเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ 1. ค่าประเมินราคาทรัพย์สิน ในการที่เราไปขอรีไฟแนนซ์เนี่ยนะครับธนาคารนะครับจะต้องส่งพนักงานนะครับหรือ outsource ในการไปประเมินทรัพย์ของเราอีกรอบนะครับว่าทรัพย์ของเราณเวลาที่เราไปขอรีไฟแนนซ์เนี่ยเขามีมูลค่าเท่าไหร่แล้ว ประเมินทำไม ประเมินเพื่อที่จะได้อนุมัติวงเงินสินเชื่อให้เราได้อย่างถูกต้องไงครับว่าเขาจะปล่อยให้เราเท่าไหร่เนาะขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละธนาคารฮะ 2. ค่าธรรมเนียมในการปล่อยกู้ใหม่ธนาคารโดยส่วนมากนะครับจะคิดค่าธรรมเนียมในการปล่อยกู้ใหม่เนี่ยเป็นอัตรา 0-3% ของวงเงินที่เขาปล่อยกู้ แต่ถ้าหากว่าเรารีไฟแนนซ์กับธนาคารเดิมนะครับค่าใช้จ่ายในส่วนนี้อาจจะไม่มีนะครับในกรณีนี้ต้องแล้วแต่แต่ละธนาคารนะครับว่ามีนโยบายอย่างไรนะฮะ 3. ค่าจดจำนองครับในการรีไฟแนนซ์เนี่ยเราจำเป็นจะต้องไปจดจำนองนะครับที่กรมที่ดินใหม่ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจะมีค่าใช้จ่ายในการจดจำนองครับซึ่งค่าใช้จ่ายในการจดจำนองเนี่ยจะคิด 1% ของยอดสินเชื่อใหม่ของเราทั้งชุดครับ เช่นถ้าเราขอรีไฟแนนซ์ในยอด 2 ล้าน ค่าจดจำนองเนี่ยก็จะคิด 1% ของ 2 ล้าน นั่นก็คือ 20,000 บาทนั่นเองครับ 4. ค่าอากรสแตมป์โดยปกติคิดใช้อัตราร้อยละ 0.05% ของยอดสินเชื่อใหม่ที่เรากู้ครับ 5. ค่าทำประกันหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆ อันนี้แล้วแต่ว่าแต่ละธนาคารจะกำหนดเงื่อนไขและข้อตกลงอย่างไรนะครับและข้อ 6 นะครับ ในกรณีที่เราไปขอรีไฟแนนซ์แต่เรายังผ่อนชำระกับธนาคารเดิมไม่ถึง 3 ปีนะครับ ในส่วนนี้อาจจะมีค่าเรียกปรับนะครับ ซึ่งอาจจะคิดเป็นอัตรา 0-3% ของวงเงินกู้นะฮะ ถ้าถามผมนะครับในกรณีนี้เราควรผ่อนชำระให้ครบ 3 ปีก่อนนะครับ เราถึงไปขอยื่นรีไฟแนนซ์นะ เราจะได้ประหยัดในส่วนนี้ไปนะ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการรีไฟแนนซ์ถึงแม้ว่าจะฟังดูดีดูมีประโยชน์นะฮะ แต่ว่าก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่แฝงอยู่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นสำหรับคนที่กำลังวางแผนที่อยากจะรีไฟแนนซ์เนี่ย ผมอยากให้ลองเอาตัวเลขต่างๆเนี่ยมาลองคิดคำนวณเบื้องต้นก่อนนะครับ เพื่อที่จะใช้วางแผนและคำนวณค่าใช้จ่ายก่อนการไปยื่นขอรีไฟแนนซ์ฮะรีไฟแนนซ์บ้านใช้เอกสารอะไรบ้างรีไฟแนนซ์นะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเปรียบเทียบได้กับการไปยื่นกู้ขอสินเชื่อใหม่นะครับจากธนาคาร ไม่ว่าจะเป็นธนาคารเดิมที่เรากำลังผ่อนอยู่ หรือธนาคารใหม่ที่เราสนใจจะไปเปลี่ยนนะฮะดังนั้นแล้วการยื่นขอรีไฟแนนซ์เนี่ยทางธนาคารจำเป็นจะต้องขอเอกสารหลักฐานต่างๆของเรานะครับเหมือนกับเราไปขอยื่นกู้ใหม่เลยครับจะมีเอกสารอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกคร่าวๆนะครับว่าเราต้องเตรียมอะไรให้ธนาคารไปบ้าง 1นะครับสำเนาบัตรประชาชน 2สำเนาทะเบียนบ้านทุกหน้านะฮะ 3 ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุล 4 ในกรณีกู้ร่วมและเป็นสามีภรรยากันต้องใช้ทะเบียนสมรสด้วยนะครับในส่วนเอกสารส่วนตัวก็จะมีประมาณนี้ครับในส่วนต่อไปก็คือเอกสารแสดงสถานะทางการเงินครับซึ่งผมจะแยกเป็น2ส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนแรกในกรณีที่เป็นพนักงานเงินเดือนนะครับหรือมีสลิปเงินเดือน สิ่งที่ทางธนาคารต้องการนะครับนั่นก็คือสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดและหนังสือรับรองเงินเดือนที่มีอายุไม่เกิน3เดือนนะครับซึ่งรายละเอียดหรือข้อกำหนดเพิ่มเติมย่อยๆเนี่ยเป็นไปตามที่แต่ละธนาคารกำหนดนะฮะ ข้อ2นะครับสิ่งที่ธนาคารต้องการนั่นก็คือ statement ของบัญชีออมทรัพย์นะครับอย่างน้อย 6 เดือนย้อนหลังนะฮะในกรณีของพนักงานประจำนะครับสิ่งที่ธนาคารต้องการก็จะมีไม่เยอะนะก็คือสลิปเงินเดือนเอกสารรับรองเงินเดือนแล้วก็ book bank ย้อนหลัง 6 เดือนแค่นั้นเองครับแต่ในส่วนของเจ้าของกิจการเนี่ยสิ่งที่ทางธนาคารต้องการนะครับคือทะเบียนการค้าทะเบียนบริษัทหรือทะเบียนห้างหุ้นส่วนหลักฐานการเสียภาษีเงินได้จากกรมสรรพากรนะฮะอันนี้สำคัญมากๆเลยสำหรับคนที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะและในส่วนเจ้าของกิจการเนี่ยผมว่าต้องลองไปคุยกับแต่ละธนาคารนะครับเพราะแต่ละธนาคารเนี่ยจะมีเงื่อนไขและข้อกำหนดสำหรับเจ้าของกิจการที่แตกต่างกันไปเอกสารที่เขาจะเรียกขอเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปด้วยครับลองไปคุยกับธนาคารที่สนใจดูอีกทีนะครับในรายละเอียดพอจบเรื่องเอกสารยืนยันตัวตนไปแล้วเอกสารแสดงสถานะทางการเงินไปแล้วส่วนที่3นะครับคือเอกสารอื่นๆที่ทางธนาคารจะขอเรียกเช่นสัญญาเงินกู้ฉบับก่อนนะครับที่เราไปขอกู้ไว้ตอนแรกเลยนะฮะสำเนาโฉนดที่ดินหนังสือนส3หนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดหรืออื่นๆแล้วแต่ธนาคารแต่ละธนาคารจะกำหนดนะครับแต่ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยคือเอกสารคร่าวๆที่ธนาคารเขาจะขอเมื่อเราไปยื่นรีไฟแนนซ์นะครับดังนั้นใครที่วางแผนจะรีไฟแนนซ์หรือคิดว่าไม่นานนี้จะรีไฟแนนซ์ผมคิดว่าควรเตรียมเอกสารเหล่านี้ให้พร้อมไว้ก่อนนะครับหรือถ้าเพื่อความมั่นใจไปคุยกับทางธนาคารที่ท่านต้องการรีไฟแนนซ์ได้เลยครับว่าจะใช้เอกสารอะไรบ้างแล้วขั้นตอนในการรีไฟแนนซ์มีอะไรบ้างเราพูดกันมาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับว่ารีไฟแนนซ์เป็นยังไงรีไฟแนนซ์มีประโยชน์อย่างไรเอกสารใช้อะไรบ้างทีนี้เรามาลองคุยกันว่าถ้าคุณอยากจะรีไฟแนนซ์เขาจะทำยังไงกับคุณบ้างข้อแรกนะครับคุณจะต้องติดต่อกับธนาคารเดิมก่อนว่าให้ขอสรุปยอดหนี้ว่าตอนนี้ฉันผ่อนไปแล้วเท่าไหร่มียอดหนี้คงเหลือเท่าไหร่ระยะเวลาที่ต้องเหลือกี่ปี 2 เอาเอกสารที่เราได้มาในข้อ1นะครับไปให้ธนาคารใหม่หรือธนาคารเดิมดูนะครับว่าโอเคฉันมีหนี้อยู่เท่านี้เพื่อที่เขาจะทำการสรุปยอดสินเชื่อใหม่อีกทีนะครับ 3 ทางธนาคารนะครับจะส่งเจ้าหน้าที่ไปประเมินทรัพย์สินของเรานะครับว่าเขาจะปล่อยกู้ให้เราอยู่ที่เท่าไหร่ในยอดรีไฟแนนซ์ใหม่นี้ 4 ถ้าเกิดว่าเอกสารเราครบและเราผ่านการรีไฟแนนซ์นะครับให้ติดต่อธนาคารเดิมและธนาคารใหม่นะครับเพื่อไปทำการเปลี่ยนชื่อที่กรมที่ดินกันครับ 5 นะครับนัดวันไปโอนกรรมสิทธิ์นะครับจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆที่กรมที่ดินแล้วก็เปลี่ยนชื่อมาแค่นี้ก็เป็นอันจบกระบวนการของการรีไฟแนนซ์แล้วครับในวันที่เราไปที่สำนักงานที่ดินนะครับมันก็เปรียบได้กับวันที่เราไปกู้ซื้อบ้านหลังแรกนั่นแหละครับเราจะได้กลับมาเป็นสำเนาโฉนดที่ดินนะครับตัวโฉนดธนาคารที่รีไฟแนนซ์ก็จะเก็บไว้เหมือนกันเพราะเขาเป็นเจ้าหนี้ใหม่ของเรานะฮะสรุปแล้วรีไฟแนนซ์ควรทำไหมจากที่เราได้พูดมานะครับจะเห็นแล้วว่าการรีไฟแนนซ์เนี่ยเป็นกระบวนการที่ช่วยในการลดภาระดอกเบี้ยที่เราจะต้องส่งต่อธนาคารในช่วงปีที่ดอกเบี้ยมันลอยตัวนะฮะการรีไฟแนนซ์จึงเป็นสิ่งสำคัญและควรทำมากๆสำหรับคนที่กำลังผ่อนชำระบ้านอยู่นะฮะนอกจากเราจะสามารถลดดอกเบี้ยแล้วเนี่ยการรีไฟแนนซ์ยังสามารถทำให้เรากำหนดกลยุทธ์ในการผ่อนชำระต่อด้วยนะครับว่าเราอยากจะผ่อนให้มันหมดเร็วขึ้นหรือเราอยากจะผ่อนชำระต่อเดือนให้มันน้อยลงตรงนี้เราสามารถ manage และกำหนดแผนการได้เองเลย ดังนั้นแล้วสำหรับผมถ้าถามในมุมมองผมนะครับผมสนับสนุนให้ทุกๆคนนะครับรีไฟแนนซ์บ้านทุกๆ 3 ปี เพื่อประหยัดนะครับค่าใช้จ่ายในส่วนดอกเบี้ย และกำหนดแผนการในการผ่อนบ้านได้อย่างเหมาะสมครับแต่ก่อนที่เราจะไปรีไฟแนนซ์นะครับเราควรที่จะศึกษาข้อมูล รายละเอียด และเงื่อนไขข้อกำหนดต่างๆ ของแต่ละธนาคารอย่างรอบคอบก่อนนะครับในการไปขอ และถ้าผมแนะนำคุณไม่ควรดูแค่ธนาคารหรือ 2 ธนาคาร คุณควรจะเปรียบเทียบกันหลาย ๆ ธนาคารเลยนะครับก่อนที่คุณไปขอยื่นรีไฟแนนซ์เนี่ยเพื่อที่จะดูว่าอัตราดอกเบี้ยของธนาคารไหน เงื่อนไขและข้อกำหนดของธนาคารไหน ที่คุ้มค่าต่อการรีไฟแนนซ์ที่สุดเพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวเราเองครับ คิดว่าคงครบทุกประเด็นของการรีไฟแนนซ์ไปแล้วนะครับว่ารีไฟแนนซ์คืออะไรมีประโยชน์อย่างไรบ้าง และสุดท้ายคุณควรจะรีไฟแนนซ์หรือเปล่า หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังผ่อนบ้าน หรือคนที่กำลังซื้อบ้านอยู่นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามกันมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับ ก่อนจากกันไปนะ อย่าลืมนะฮะกด Subscribe ช่อง Guru Living ตัวจริงเรื่องที่อยู่นะฮะผมจะทำการนำคอนเทนต์สาระดีๆเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย มาให้คุณรู้ก่อนใครที่ช่องนี้นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่จะมีออกมาทุกสัปดาห์นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับผมวิน Guru Living ครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ